เรากำลังทำการติดตั้งนะครับแผ่นกันความร้อนของรถ Nissan X-Trail T30 อยู่นะครับ ลูกค้ากำลังชมการติดตั้งนะครับแผ่นกันร้อนของ Nissan X-Trail รุ่น T30 นะครับคุณจะใช้รถรุ่นไหนอยู่ไม่ว่าเป็นรถเก่ารถใหม่รถ นำเข้าอะไรต่างๆเนี่ยแผ่นกันร้อนไม่ต้องห่วงนะผลงานติดตั้งเราเกือบ 40 ปี รถทุกรุ่นที่ทุกยี่ห้อเลยนะครับ ก็ติดแล้วเนี่ยไม่ต้องห่วงครับเรื่องความสวยงาม นะโดนน้ำไม่เปื่อยไม่ยุ่ยโดนความร้อนไม่แตกไม่กรอบไม่ละลายนะครับเนี่ยติดเสร็จแล้วสวยงามเรียบร้อยเนียบเลยผลงานติดตั้งเราเยอะแยะมากมายรถทุกคันที่ติดตั้งกันร้อนมาแล้วไม่ประสบความสำเร็จยังเปื่อยห้อยอยู่นะครับ ก็เข้ามาที่โอรานได้เลยนะจบปัญหา เรื่องแผ่นกันร้อนได้เลยนะครับ ก็ไม่ห้อยไม่หลุดไม่แตกไม่เกาะไม่ละลายทนน้ำทนร้อนอย่างแท้จริงใช้งานได้ยาวนานเป็นรถนำเข้าหรือรถในประเทศไทย รถทุกรุ่นที่ยี่ห้อจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับ ติดต่อที่ 0898889000 แผ่นร้อนที่โดนน้ำไม่เสียโดนความร้อนไม่แตกไม่เกาะไม่ละลายนะครับ ก็โดนฝุ่นแล้วก็เช็ดทำความสะอาดได้อยู่ต่างจังหวัดสามารถติดตั้งเองได้เลย อยู่กรุงเทพก็มาที่สุทธิสารปากซอยอินทผลัม38 ที่จอดรถกว้างนะครับบริษัทโอลานทำแผ่นกันร้อนมาเนี่ยเกือบ 40 ปีรถไว้วางใจกันทุกคันนะครับ สนใจติดตั้ง 0898889000 ขอบคุณมากที่ติดตามชมครับ